ฮัลโหล mon amour bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่ไหนคะ Explain please.
เรามาที่หัวหิน
อ๋อ หัวหิน
ตลาด
No ที่นี่เขาตะเกียบ ใช่ เขาตะเกียบค่ะ เรามาทานอาหารทะเลค่ะ นี่ค่ะ อาหารสดๆจากทะเลค่ะ ที่เขาตะเกียบค่ะ นี่น้องกำลังทำปลาอยู่ โอ้โห มีหลากหลายเมนูเลย กุ้งสดๆค่ะที่นี่อ๋อน้องทำปลาเสร็จแล้วเหรอคะ
อยู่ในหม้อ
เสร็จพอดีเลย <laughs> อยู่ในหม้อแล้ว นี่ค่ะ อาหารทะเลค่ะ สามารถซื้อแล้วก็ทำให้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ที่นี่ชื่อร้านอะไรเอ่ย ชาวเรือซีฟู้ด อ๋อ รู้สึกพี่จะเคยเห็นน้องนะเนี่ย แสดงว่าเคยมาทานอยู่แต่เราจำกันไม่ได้
7 ปีก็อยู่นี่ค่ะ
ใช่ไหมเออ น่าจะใช่แหละ ถึงว่าตรงนี้เหมือนทำใหม่ทำกี่ปีแล้วคะ
กี่ปีแล้วพี่หวาน
ที่นั่งอ่ะ
อ๋อที่นั่งข้างบน
ที่นั่งข้างบนอ่ะ
ทำตั้งนานแล้ว
รอเออสวยทำใหม่สวย นี่ค่ะ อาหารหลากหลายเลยค่ะ หลากหลายเมนู ว้าว มีอะไรบ้างเอ่ยแมงดาใช่ไหมคะ แล้วก็กุ้ง ก็ปลาหมึก แล้วก็หอย ทุกอย่างเลยอาหารทะเลค่ะนี่ค่ะ สุดยอดมากเลย น่ารับประทาน มากมาย เดี๋ยวลองชิมนะคะ หลังจากที่น้องทำก่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ว่า อาหารอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวจะคอมเมนต์นะคะ <laughs> โอเคค่ะ นี่ค่ะ ว้าว อุ้ยปูอู้นี่ปลาอะไรคะ
เก่า
ปลาเก๋าอู้ปลาเป็นๆเลยอะปลาเก๋าทำไมเขามีสองสีเลยเหรอคะ
มันเป็นคนละสายพันธุ์กันแต่เป็นปลาเก๋า
เหรอคะ มันเป็นยังไงนะลูก คนละสายพันธุ์
มันคล้ายๆว่ายังไงอ่ะไอ้สีแบบนี้ก็จะแพงกว่าหน่อย
อ๋อ ราคาจะแตกต่างกัน
รสชาติก็จะแตกต่าง
อ๋อ อืม
แต่มันอยู่ในตระกูลเดียวกัน
แล้ว อ๋อเหรอคะ และอันนี้คือแมงดาใช่ไหมคะ
ใช่
ว้าว แมงดาเป็นๆก็มีด้วย ว้าว อ๋อ นี่ปลาเป็น แล้วก็ปูเป็นอยู่นี่ อ๋อ อุ้ยแมงดายังเดินได้อยู่เลยอะว้าว นี่ค่ะปลากระพง อ๋อ ปลากระพงยังไม่ตายก็มี อุ้ยสีสวยจัง
ขอบบนก็มี
อ๋อ นี่เหรอคะ อันนี้ปลากระพงเหมือนกัน อันนี้เป็นหอยนางรมเป็น อ๋อ ถ้าเอาขึ้นมานี่เขาตายเลย
ว้าวมีเยอะมากเลยอะค่ะ
อันนี้จับจากทะเลเราเลยเหรอคะ
ใช่ครับเนี่ยทะเลหน้าบ้านเลยเป็นแบบนี้
จริงเหรอ อ๋อ หมายถึงทะเล นี่ค่ะหมึกกล้วยสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะร้านอาหาร สะอาดค่ะ สะอาดมากเลยค่ะ ข้างในกว้าง มีที่นั่งสบายมากเลย มีห้องน้ำสะอาดสะอ้านเลยค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะกว้าง มีเมนูหลากหลายนะคะ โหเมนูหมึกกล้วย ว้าว นี่ค่ะเบอร์โทร จองล่วงหน้าได้เลยนะคะ ว้าว สวยค่ะ เมนูเยอะมาก โอเค คุณสามี bye bye เสร็จแล้ว ฮัลโหล bye bye ครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ bye bye ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะเมนู อันนี้เป็นกุ้งอบเกลือนะคะที่เราสั่ง ค่ะ กุ้งอบเกลือค่ะ คุณสามี โอเคเนาะ กุ้งอบเกลือ โอเค เดี๋ยว รออีกเมนูหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะเมนูที่สองมาแล้วค่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ ว้าว น่าทานมากๆเลย โอเค คุณสามี taste อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อยที่สุด
confirm โอเค confirm โอเค ขอบคุณค่ะ วดับปีจี ท่านใดสนใจก็มาที่เขาตะเกียบ
เยอะ
หัวหินก็มาทานที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ เมนูอร่อยอยู่ อร่อยมากค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ